สวัสดีครับสวัสดีรอกกับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับที่รอก Shimano นะเป็นรอกตระกูล Force Master นะครับเป็นเบอร์ หกศูนย์หนึ่ง นะเป็นรอกไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับตัวนี้มีอาทีแรกมี เสียหายมากนะครับตัวปลั๊กปลั๊กนะครับตัวขา ตัวขาเชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่นะครับผิดรูปมาแล้วก็มีหลุดขาดนะครับตัวสายไฟนะครับตรงจุดนี้ผมแก้ไขให้เรียบร้อยนะใช้งานได้ปกติดีนะครับตัวมอเตอร์ตัวระบบไฟเข้าได้สมบูรณ์ดีแล้วนะครับใส่กรงใส่กาวยึดให้แน่นหนาแล้วนะครับสำหรับตรงจุดปลั๊กขาไฟฟ้านะครับ แต่ว่าข้ามไปจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะตัวหนอบหมุนลื่นดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับจุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีตัวเสาก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับเบรกเรเนียนดีนะใส่จระบีสมูทแดกให้เรียบร้อยนะครับเบรกหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับขนาดเป็นรอกเบอร์เล็กก็จริงนะแต่ผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนค่อนข้างหลายแผ่นนะครับแต่ผมขึ้นรูปตัวระบบเบรกให้ดูนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับระบบอะไรภายในก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับมาที่แรกมีสนิมตะกันนะครับแล้วก็ตัวตัวซี่เฟืองมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับเดี๋ยวลงก็ถอดล้างให้ทุกชิ้นนะครับสมบูรณ์ดีแล้วนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองเราขับระบบแมนนวลนะครับชุดอะไหล่ตัวเตะนะทำงานได้ตกระบบฟรีสปูลทำงานได้ปกติดีนะครับตัวบอร์ดตัวเบรกบอร์ดบอกระยะสายสมบูรณ์ดีนะครับใส่ตัวเลขก็ขึ้นปกติดีนะครับเดี๋ยวผม test ตัวมอเตอร์มอเตอร์ส่วนมอเตอร์มอเตอร์นะครับก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะทำงานได้ปกติดีแรงดีนะครับสำหรับตัวมอเตอร์นะจากส่วนชุดเฟืองขับ ตัว จากมอเตอร์นะเป็นเฟืองระบบสุริยะมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานแรงมีแรงโหลดนะครับอาจจะมีหมุนขึ้นมือบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับผม test เรื่อง ตัวระบบรอกมอเตอร์ให้ดูนะครับ รอกเร่งปกติดีนะครับตัวกงแป้งกงแป้งกดนะครับนี่นี่ high นะครับอันนี้เบานะครับ เร่งสุดเราสุดนะครับ ทำงานยี่สิบนะครับอันนี้มีแรงโหลดนะครับ รอก รอกแรงมากนะครับ ในสุดนะครับแรงสุดนะครับ แรงสุดนะครับ แรงมากนะครับรอกนะครับ ส่วนโหมดจิกนะครับ โหมดจิกนะครับ นะครับสามารถตั้งได้นะครับรุ่นนี้นะครับพิเศษนะครับ ตั้งจิกตั้งเบาตั้งแรงได้นะครับทำงานได้ปกติดีนะสำหรับปุ่มกดนะครับ จิกนะครับ มอเตอร์ทำงานสมบูรณ์นะครับไม่มีอาการสวิงนะครับ ชุดสายฟงสายไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบสายไฟนะครับ นะ ตัดเรียบร้อยนะครับ ชุดสายไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับมีไฟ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 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตัวลูกปืนอะไรภายในเรือนลูกปืนประคองแกนสปูลนะครับอาจจะมีหอนหน่อยนะว่าเพราะเกิดมีจากสนิมนะครับแต่โดยรวมเรื่องความลื่นไหลลื่นดีนะครับสำหรับตัวลูกปืนนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแต่ว่าแล้ว จิกหรืออาจจะปล่อยสายอาจจะมีเสียงหอนเบาๆของตัวลูกปืนหน่อยนะครับ จุดต่อมาตัวเกียร์สายนะครับตัว เฟืองถนนเขาไฟถอดล้างให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติดีนะครับตัวเกียร์สายนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งแล้วครับ